สถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคายท่านพันตำรวจเอกยุทธนางามชัด
เขาบวงสรวงนะครับนี
ขอบพระคุณท่านท้องถิ่นจังหวัดนะครั่บ
พระธาตุกลางน้ำนะคุณผู้ชมนะอย่างที่เห็นเนี่ย
ท่านหัวหน้าชัยพรชัยธรมณีอนันตสุขนะครับท่านผู้แทนที่มาร่วมด้วยแล้วก็ที่สำคัญอย่างสูงยิ่งก็คือท่านสสครับปีนี้ท่านได้เดินทางมาร่วมงานด้วยสสหนองคายเขตหนึ่งครับท่านสสกฤษดาตันททิทุราชสสซิโร่นะครับนะครับที่ท่านเดินทางมาร่วมด้วยนะครับนอกจากนั้นก็เป็นหัวหน้าส่วนการงานของพวกเราชาวจังหวัดหนองคายครับขอบพระคุณนางรำทุกท่านประมาณห้าร้อยชีวิตและก่อนที่จะกลับนะครับเพื่อเป็นการแสดงออกถึงพลังถึงความงดงามของพวกเราครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ของเรานะครับทุกท่านนะครับได้ถ่ายรูปนะเพื่อเป็นการเก็บภาพแห่งความทรงจำตรงนี้ไว้นะครับว่าครั้งหนึ่งเรามา
นี่นะครับเป็นบรรยากาศที่จังหวัดหนองคายนะผู้ชมนะเขามีการบวงสรวงพระธาตุกลางน้ำ
ร่วมด้วยช่วยกันในงานที่
นะครับ
มีคุณค่าอย่างสูงยิ่งของเมืองหนองคายครับกราบเรียนเชิญครับผม
บางคนไม่เคยเห็นนะเขาบวงสรวงกันยังไงเขาทำกันยังไง
นางรำถอยลงมานิดนึงลูกนางรำถอยลงมานิดนึงครับ เรียนเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ของเราทุกท่านเลยนะครับเรียนเชิญครับร่วมพลังกันนะครับ ครับเรียนเชิญเลยครับในส่วนของจังหวัดและก็ส่วนของเทศบาลเมืองหนองคายของเราท่านนายกท่านรองนายกทั้งสามท่านท่านที่ปรึกษา ท่านสมาชิกสภาเทศบาล เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
เลิกแล้วไม่ใช่เหรอหมดแล้วนี่ อืม
ครับชุดแรกจะเป็นชุดของผู้ใหญ่ของจังหวัดเรานะครับซึ่งนำโดยท่านประธานท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายท่านราชันสุนหัวนะครับ นะครับที่จะเป็น ชุดแรกในส่วนของจังหวัดครับชุดที่สองขอเป็นชุดของเทศบาลนะครับ กองทัพต้องเดินด้วยกันนะครับเทศบาลหนองคายหัวหน้าส่วนการงานทุกทุกทุกส่วนนะครับทุกส่วนนะครับ ส่วนการงานทุกส่วนนะครับ ทุกสำนักครับทุกสำนักทุกทุกกอง แล้วก็ส่วนของโรงเรียนด้วยนะครับ ส่วนของโรงเรียนด้วยนะครับ ท่านผู้บริหารโรงเรียนทหนึ่งทสองทสามทสี่ทห้า อยู่ในอาชีวะศูนย์เด็กมาครบครับวันนี้มาครบนะครับ นางรำขอเป็น เดี๋ยวอีกชุดหนึ่งนะครับ คุณครูที่นำรำเชิญครับคุณครูคุณครูนงคารคุณครูเกศรวรรณราชอยู่ไหนมายังคุณครูนงคลานคุณครู จิตติชัย ศรีทาไขเชิญครับคุณครูกิรติ กิริยาธุรีของทสาม อ่า เชิญได้ครับเชิญของทสามนะครับคุณครูขนุนอ่อนนะ จำนามสกุลได้อ่ะมามามา คุณครูเรานี่ก็ถือว่าเป็นแกนนำนะครับในการ รำ ในการซ้อม ก็ถือว่าสำคัญ ซ้อมย่อยตั้งแต่วันที่หนึ่งครับ อันนี้เป็นคิวของ ผู้ฝึกสอนใช่ไหมนี่ฝึกสอนนะครับ เป็นเป็นหลักนะครับในการรำบวงสรวงพญานาค ของเมืองหนองคายรำบวงสรวงหลวงพ่อพระไสย รำบวงสรวงพระธาตุล่าหนองก็ถือว่าเป็นหลักนะครับ น้องๆคุณครูจาก ทุกโรงเรียนนะที่ดูแลกัน คุณครูเจสอนอยู่ไหนเอ่ยคุณครูเจสอนวรรณราช ผู้นำ ผู้นำ ผู้นำรำ จากโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเก็บภาพครับเก็บภาพ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จความสวยงามตรงนี้นะครับ แล้วก็ยิ่งจะต้องส่งผลงานเร็วๆนี้นะครับจะได้มีภาพ เป็นที่ประจักษ์นะครับนี่เราทำงานเราต้อง มีภาพนับยืนยันความตั้งใจของพวกเรา เนี่ยสุดยอดครับสวยงามครับขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ ขอบพระคุณความเมตตาของผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนำโดยท่าน ส่วน หัวหน้าส่วนราชการของเทศบาลหนองคายครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับถ่ายรูปกับผู้หลักผู้ใหญ่ของเราครับ หัวหน้าส่วนราชการครับของเทศบาลหนองคายครับ ส่วนคลัง ส่วนสาธารณสุขนะครับสำนักครับสำนักสำนักทั้งสำนักทั้งส่วนนะครับ กองยุทธศาสตร์ด้วย อ่า โรงเรียนด้วยครับโรงเรียนในสังกัดด้วยครับโรงเรียนในสังกัดครับเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยครับ ท่านผอ.อ้อยครับ เรียนเชิญครับ ผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และงบประมาณครับผอ.อ้อยนะครับ ท่านรองภูมิชัยท่านรองสุจินต์จากทหนึ่งเชิญเลยครับเชิญเลยครับ มาเลยมาเลยมาเลย น้องๆนางรำ ขอให้ผู้บริหารของโรงเรียนของเรานะครับจากทหนึ่งครับดรพัชรินทร์ชัยจันทร์ทสองผอทิติราจันธรรมาทสามผอรัตยาณหนองคายทสี่ชยานิสุจยาทห้า วรดาบุญคำมูลนะครับดูแลกัน อาชีวศึกษาล่ะ รัชนกโพธีนะครับ ส่วนเด็กก็วิภาดาจาตานะครับ นั่งได้เลยครับนั่งได้เลยครับนั่งได้เลยนะครับ วันนี้ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับให้เกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ท่านผู้บังคับการด้วยครับท่าน พลตำรวจตรีพรชัยชลอเดชนะครับแล้วก็ท่านรองนายกเหล่ากาชาดนะครับท่านทัศนาวันวิริยานภาพรนะครับรวมทั้งทุกท่านนะที่เอ่ยนามมาแล้วนะครับต้องขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับอ่าเก็บภาพไว้ครับขออนุญาตผู้ใหญ่ของเรานะครับขออนุญาตผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับภาพแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับภาพแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆกับการที่เราได้มีโอกาสได้มาถ่ายรูปร่วมกันกับผู้ใหญ่ของเราเออเออก็ต้องพยายามทำให้สวยงามที่สุดนะครับแม้ว่าจะติดขัดที่ท้องบ้างเล็กน้อย <laughs> เออแม้ว่าจะอึดอัดนิดนึงนะครับด้วยภาวะท้อง <laughs> หลังจากนั้นขออนุญาตเป็นขอโอกาสให้กับชราบาลนะครับชราบาลกับสมาคมสมาคมส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมเก็บภาพตรงนี้นะครับยิ้มด้วยครับยิ้มด้วยครับยิ้มด้วยนะครับครับยิ้มให้สวยนะครับพยายามยิ้มให้สวยขอบพระคุณครับชลาบาลครับเชิญครับเชิญคุณแม่เชิญครับอ่าชลาบาลเมื่อกี้นี่นอกจากจะยืนรำแล้วก็ยังนั่งรำได้ด้วย <laughs> สุดยอด <laughs> สมาคมด้วยครับสมาคมส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมหนองคายครับอ่าขอเก้าอี้ให้กับผู้ใหญ่ของเราหน่อยไหนคนไหนเนาะที่นั่งรำเมื่อกี้นี่ <laughs> คุณแม่ <laughs> สุดยอดนะครับสุดยอดเลยนะครับนำโดยท่านผู้บริการคมศักดิ์เอียสกุลนะครับเฮียหมูนะเฮียหมูนะครับดูแลในส่วนของชราบาลในส่วนของการบริหารงานในส่วนของชราบาลกับสมาคมด้วยน้องๆสมาคมนะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากนะครับสมาคมครับครับอ่าดูแลคุณแม่หนะครับดูแลคุณแม่หน่อยเจ็ดสิบหกปีคนไหนครับมากกว่าเจ็ดสิบหกปีไหมครับมากกว่าเจ็ดสิบหกเท่าไหร่ครับแปดสิบแล้วโอ้โหสุดยอดเออขอบพระคุณมากเลยนะครับมองกล้องครับสวยๆนะครับสวยๆถ่ายรูปสวยๆแล้วค่อยไปวัดต่อไปจังหันไปเพี้ยน <laughs> ขอขออนุญาตผู้ใหญ่อีกอีกหนึ่งรอบครับผมท่านครับท่านผู้ว่าครับขออนุญาตอีกรอบเดียวครับอ่าชุดสุดท้ายครับชุดสุดท้ายครับเชิญครับเชิญครับรวมกันครับศูนย์เด็กกับชมรมแอโรบิกครับแอโรบิกมาเลยครับแอโรบิกครับ ขอโอกาสครับขอโอกาสขอความเมตตาจากผู้ใหญ่ของเรานะครับ เก็บภาพตัวนี้ภาพตัวนี้หายากนะครับ แอโรบิกครับแอโรบิกครับเชิญครับแอโรบิกกับศูนย์เด็กนะครับเป็นภาพที่หายากนะครับ กว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของเราจะเดินทางมาสมทบกัน โรงครัวครับโรงครัว อ่าอยู่หลังพระธาตุกับมีเด้อโรงครัว หาโอกาสยากนะครับแบบนี้ที่จะมีท่านผู้ว่าท่านนายอำเภอท่านผู้บังคับการท่านสส ท่านนายกท่านรองนายกท่าน รองนายกเหล่ากาชาดเนี่ยท่านรองนายกทั้งสามท่าน ท่านตัวแทนจากท้องถิ่นจากสาธารณสุข จากแรงงานจากวัฒนธรรมจากพุทธศาสนาสุดยอดนะครับนี่ไม่ใช่ธรรมดาเป็นภาพที่หายาก นะครับจะมีผู้ใหญ่มารวมตัวกันได้ขนาดนี้ส่งเสริมวัฒนธรรมและ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก ขอบพระคุณครับขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายครับท่านราชันสุนหัวนะครับ นะครับแล้วก็ท่านรองนายกเหล่ากาชาดครับท่านทัศนาวันวิริยานภาพรท่านพลตรีพรชัยชลอเดชท่านประยูรอรัญรุตนะครับท่านนพวัฒน์อติวรรณาพัฒน์นะครับท่านรงทองพลธิราช นะครับท่านวิชัยทิพรักษ์นะครับท่าน รุจาภาวีสะเพนนางสาวจิราพรสิริประเสริฐ